ทำอะไรเนาะคือคือหอมเนาะกับข้าวคืออะไร โจ๊กโจ๊ก โอ้สมพงมันหอม ก็ได้กินเลยให้ดม ค่ะ เริ่มค่ะคุณครู
สวัสดีครับ วันนี้ทีม สี่ คิว ยี่สิบสี่ นะครับทำการสะท้อนเปิดห้องเรียนของครูต้นแบบ คือครูภาระวี จิตรไธสงนะครับทำการสอนในรายวิชาพระพุทธศาสนาสี่นะครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับเจ็ด นะครับ ขอเชิญคุณครูต้นแบบนะครับ สรุปผลสำเร็จการเปิดห้องเรียนในวงรอบที่หนึ่งครับผม
ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะ คุณครูเนี่ยมีสื่อรูปภาพมาให้นักเรียนดูนะคะ เป็นสื่อที่สอดคล้องกับเนื้อหาในการเรียนรู้ค่ะ
ขอเชิญคุณครูสุพรรณษาศรีโสดาครูผู้ร่วมเรียนรู้นะครับ ให้ข้อสังเกตที่เป็นผลสำเร็จครับ
จากการสังเกตนะคะ นักเรียนมีการให้ความร่วมมือเนี่ยเป็นอย่างดีนะคะ ในเรื่องของการสืบค้นนะคะ
ส่วนผมนะครับนายสุริยราชพลนะครับ มีข้อสังเกตที่เป็นผลสำเร็จดังนี้นะครับ ก็คือนักเรียนมีส่วนร่วมนะครับในการสรุปความรู้และให้และมีการแสดงความคิดเห็นเป็นอย่างดีครับผม ลำดับต่อไปขอเชิญคุณครูสรัญญานาคาเรืองฤทธิ์นะครับครูผู้เชี่ยวชาญให้ข้อสังเกตที่เป็นผลสำเร็จครับผม
ค่ะ ก็ขอชื่นชมคุณครูภารวีนะคะในการจัดการเรียนการสอนได้ครบกระบวนการ ห้า อี นะคะ แล้วก็ในเรื่องของสื่อที่เป็นภาพนะคะ คุณครูภารวีก็สามารถหาหาภาพที่สวยงาม แล้วก็หลากหลายในในกิจกรรมนะคะ มาให้นักเรียนได้ชมนะคะ คุณครูก็มีการกระตุ้นนะคะ พูดกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความคิด มีการซักถามบ้างนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีแล้วนักเรียนก็มีปฏิสัมพันธ์กับคุณครูได้ดีค่ะ
ขอเชิญคุณครูต้นแบบนะครับ กล่าวสิ่งที่สังเกตได้จากชั้นเรียนว่าควรพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นในการสอนครั้งต่อไปครับผม
ข้อควรปฏิบัตินะคะ ให้ดีขึ้นก็คือควรปรับการพูดนะคะ อธิบายเร็วเกินไป พูดเนื้อหาอาจจะเร็วเกินไปนักเรียนฟังไม่ทันค่ะ เพราะมีนักเรียนที่บอกบอกคุณครูว่าฟังคุณครูไม่ทันค่ะ
ขอเชิญคุณครูสุพรรณษาศรีโสดานะครับ ครูผู้ร่วมเรียนรู้ให้ข้อควรพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นในการสอนครั้งถัดไปครับผม
สำหรับในครั้งถัดไปนะคะ คุณครูอาจจะสังเกตนะคะว่ามีนักเรียนบางคน ซึ่งซึ่งถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากที่ยังไม่ให้ความร่วมมือในการศึกษาใบความรู้ที่คุณครูมอบให้ค่ะ
ส่วนผมครูสุริยราชพลนะครับ มีข้อควรพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นในการสอนครั้งถัดไปก็คือนักเรียนบางคนนะครับ ยังบริหารเวลาในการคิดยังไม่พอนะครับ ทำให้ผลงานออกมายังไม่ดีนะครับ ครูควรที่จะปรับปรุงตรงนี้นะครับ แล้วก็พัฒนาต่อไปครับ ลำดับต่อไปนะครับ ขอเชิญคุณครูสรัญญานาคาเรืองฤทธิ์นะครับ ผู้ผู้เชี่ยวชาญให้ข้อควรพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นในการสอนครั้งถัดไปครับผม
ค่ะก็ขอเพิ่มเติมนะคะก็คืออยากให้คุณครูนั้นมีการกระตุ้นให้นักเรียนนั้นมีการโต้ตอบแล้วก็ซักถามให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มสื่อสื่อที่เพื่อให้สมกับวัยคือเป็นสื่อเคลื่อนไหว แล้วก็แนะนำในเรื่องของสื่อให้เด็กสามารถไปสืบค้นหาได้ด้วยตัวเองในในเวลาว่างนะคะตรงนี้ก็อยากให้ให้เพิ่มเติมเท่านั้นเองค่ะขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณคุณครูสรัญญานาคาเรืองฤทธิ์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ และคุณครูผู้ร่วมเรียนรู้ในการสะท้อนการเปิดห้องเรียนของคุณครูต้นแบบนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ